นี่ก็จะเป็น เครื่อง ขึ้นขี้หมูนะครับขึ้นรถ10 ล้อนะครับรถสูง4 เมตร เวลาเครื่องทำงานก็จะ ดันกระสอบเนี่ย ลำเลียงขึ้นไป ถึงปลายนู้นแล้วก็หลุดร่วงลงใส่รถ ก็ ทำมาได้สัก4 วัน 5 วันแล้ว เดี๋ยวรอติดตามชมครั้งต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงผลงานจะออกมาดีหรือไม่ ก็หัดทำไปนะครับ นะ ข้างในนี่ก็จะเป็น ล้อนะครับล้อลูกปืน ทำเองอย่างนี้เลย นี่ครับ สีมือก็หัดเชื่อมใหม่ๆยังไม่ได้ทาสีเลย ติดตามตอนต่อไปครับ จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ